นี่ก็4.50 บาท
เออ
ครึ่งหนึ่ง
อ่า
เหมือนตอนนั้นเราไปเอา
ตอนนั้นหนูปูก็
ไอ้แผ่นหินน่ะจำได้ไหม
หนูจะปูไอ้ ลายเดียวกันแต่มีสีบ้าง มีสีแดงกับสีเนี้ย
ถ้าแปดเหลี่ยมก้อนที่นี่ก้อนละ17ที่นั่นก้อนละ7
ใช่ค่ะ
โอ้
แปดเหลี่ยมอ่ะ
10บาทเลยอ่ะ
หรือว่าปูนมันดีไม่เท่ากันหลวงพี่
น่าลงทุนไปเออ
ไม่ใช่หรอกมันหนักมันขน
ก็นั่นที่นั่นโรงงาน
มันหนักนะ
นั่นผลแค่นั้นเองกับบ้านไงไม่ถึงครึ่งกิโลเลย
ไม่ใช
ไม่ใช
เขาไป่ขนมา
่
ที่เขาขนมาขาย
ขนมาจากนู้นน่ะมาขายอ่ะ
เข้าใจ เขามากำไรต่อ เข้าใจ
เออก็
ใช่เขามาเขาก็ต้องเอากำไร
เออ
เงิน
ต้นทรายต้นนี้เนาะใหญ่ดีว่ะ
ฉันยังจะเอาเลยวันนั้นรถฉันไปขนน่ะหินน่ะ
มาได้เท่านั้น
โอ้
แทบตาย
ขนาดหินไม่กี่ก้อนนะรถ
หนักใช่ไหม
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้นำเรียนเชิญทุกท่านมาชม การปูตัวหนอนและทำศาลา พระธรรมนะครับ สำหรับเป็นสถานที่ ให้ทุกท่านที่มาเคารพสักการะอัฐิของ บรรพบุรุษแล้วได้นั่งพัก และทำพิธีกรรมทางศาสนา ในวันนี้ที่วัดเกาะแก้วเวฬุวันเนี่ย ได้ทำทางเดินทางลาดนะครับโบกปูนตลอดแนวตั้งแต่ทางเข้า แล้วก็ตลอดแนวที่จะให้ทุกท่านไปทำ บังสุกุล บรรพบุรุษ ที่เจดีย์16 หมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานงานก็จะมีการ ปูทรายนะครับเต็มพื้นที่ปูต้นหนอน นะครับ แล้วก็ ทำอาคาร นั้นก็จะมีแท่นสวดหอสวดและปูพื้นด้วยกระเบื้องเคลือบนะ จากนั้นก็จะเป็นทางลาดนะครับโบกปูนทางลาด
อันนี้ประดู่ตรงนี้กับประดู่ที่โรงเรียนเหมือนกันไหม
ครับทางลาดนี้จะปูพื้น จะเทปูนพื้นนะครับเป็นถนน รอบตลอดแนว จากเข้าทางศาลาการประเรียนนะครับ ทางศาลาการประเรียนโน้นเด้อ อ้อมมาในร่มนะครับในร่ม เพื่อมาถึงสถานที่ที่ ทุกคนจะทำ บังสุกุลประจำปี นะครับ ในเทศกาลต่างๆให้กับบรรพบุรุษ ถนนทางลาดนี้จะทำ ไปจนสุดทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นระยะทางที่ ล้วนแต่มี เจดีย์นะครับ เจดีย์ตลอดแนวไปสุดทางทิศตะวันออกนู่นขอบรั้วนู่นนะ เจดีย์นี้ก็จะมีเป็นของหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไป ครับเจดีย์นี้ก็มีจำนวนมากนะครับ หลังจากที่ฌาปนกิจเสร็จแล้วก็เก็บอัฐิมาบรรจุไว้ เพื่อจะทำพิธี ชักบังสุกุลประจำปี ซึ่งมีงานบุญใหญ่ๆที่จะต้องชักบังสุกุลเนี่ย เป็นประจำสำหรับ ประเพณีของวัดเกาะแก้วเวฬุวันอำเภอราชสาร ซึ่งเน้นถึงความกตัญญูกตเวที ที่ ลูกหลานมีต่อบรรพบุรุษ ซึ่งงานใหญ่ๆก็จะมี อย่างเช่นงาน วันสงกรานต์นะครับวันปีใหม่วันสงกรานต์ เทศกาลใหญ่ๆก็จะมีอย่างเทศกาลวันสารทไทยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นประเพณีที่ ไหว้บรรพบุรุษโดยตรง
กระโลกทำกระด้งทำอะไร เป็นทุกอย่างเลย
ต้องจับตอกเอง
จับตอกเอง
ก็ขอยุติการนำเสนอ
ทางคอก้อนที่เขาขายปลาสลิด
การ ปรับปรุงพื้นที่วัดด้านหลังเกาะแก้วเวฬุวันไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปแล้วก็ คลิก Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ